โดนนะครับโดนนะครับนั่นมาเห็นแล้วครับ หัวเสียมตัวที่3ปลาลาดผมไปไหนมาหู้นะแต่ตอนเนี้ยโดนหัวเสียมมา3ตัวแล้วครับ อุ้ยอุ้ยปลาอย่างนี้ โอ้ปลาลาดไซส์งามเลยครับ เดี๋ยวติด โอ้ย ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ โอ้ โดนปากกดครับ ไอ้ ตะขอมันน้อยครับ ต้องค่อยๆเล่นครับ ใช่เฮ้ยมีน้ำหนักอยู่มีน้ำหนักอยู่มีน้ำหนักอยู่ มีน้ำหนักอยู่ปลาอะไรวะปลาอะไรวะ โอ้ตะภาคครับตะภาค ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะปามาใส่เบ็ดนะครับแต่ว่าเบ็ดวันนี้ผมเอาเบ็ด ตัวน้อยมานะครับ นี่ครับ ตัวน้อยเดียวครับเบ็ดวันนี้ นะครับ เพราะวันนี้คือจุดประสงค์หลักของผมคือปลาลาดนะครับ หลังจากนี้คือหน้าเมยมันลงเนี่ยปลาลาดน่าจะกินเบ็ดดีครับเดี๋ยววันนี้เรามารอรุ่นกันครับ เหยื่อที่ใจเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับโอ้โหไตยุบยับเลย เบ็ดน้อยก็ใจไส้เดือนตัวน้อยครับ เกี่ยวตามปกติเลยครับ แต่ว่าถ้าเบ็ดน้อยนี่ไส้เดือนนี่ผมจะเกี่ยวหัวนะครับนี่ครับ เนี่ยเกี่ยวหัวเลยครับ เพราะว่าเรากาป่าลาดนะครับเนาะ มันเร็วมันก็มากินแล้วครับ ถ้ามันมีตัวนะครับมันจะมากินเร็วครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าวันนี้ปลาลาดจะกินไปดีมันดีครับ ทุกคนครับ อย่างว่าน้ำขึ้นแล้วพอตอนน้ำลงนะครับมันจะเหลือแองเนี่ยดู โอ้ลูกปลาแบบเพียบอ่ะอันนี้ปลาอีกเฮ้ยยังมาตาย อันนี้ผมมาคุดไส้เดือนนะครับผมเลยมาเจอแองตรงนี้อันนี้ยังมาตายเลย นี่แหมปลาขาว นี่ลูกปลาขาวนะครับ ดู มีลูกปลาขาวเลยเนี่ย ลูกปลาขาวนี่ตายละ ปลาโกดก็มี ปลานิลก็มี ปลาหลิม นี่ปลาหลิมนี่ยังมาตาย ช่อนอะไรอย่างนี้ช่อนธรรมดาช่อนธรรมดาแล้วก็ปลาอีดนี่ยังมาตาย เกี่ยวเป็ดดีไหมเนี่ย โหดูครับ ปลาน้อยเพียบเลยอะ แล้วก็ไส้เดือนคือเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราไปไซเบ็ดกันต่อครับโหลูกปลา มหาศาลไอ้พวกนี้นี่ตายแล้วไอ้สองตัวนี้ยังรออยู่เดี๋ยวผมเอา ไอ้ปลาลิมน้อยตัวนี้ไปปล่อยก่อนนะครับ นี่ลูกปลาขาวอ่ะ ปลากดเพิ่งเน่าตัวนั้นเนี่ยน้ำเพิ่งแห้งตัวเนี่ย โอ้ ยังเยอะกุ้งเกิ้งเห็นเพียบ หลังนี้นะครับจะเป็นหลังสุดท้ายที่ผมจะใส่แนวตังบนนี่นะครับ เดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวผมจะลงเอาไปใส่ทั้งหลุมมุนครับ เดี๋ยวระวังขาลงไปนี่เดี๋ยวผมจะลองใจไปตัวครับว่ามันจะโดนก่อนเพราะว่าเหยื่อมันเป็น เหยื่อน้อยตะขอน้อยแล้วก็มันมีสีทางจะมุดเร็วอยู่ครับเพราะว่าตะขอมันน้อยนะ เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนตัวโอ้เสียบเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเดินลงไปชูครับว่ามันจะโดนเหมือนโดนนะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8หลังประมาณ8 9หลัง9หลังแสดงว่าใส่ไปประมาณ11หลังครับเดี๋ยวเราไปรอเดิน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 ย้อนไปดูว่ามันจะโดนไม่โดน นี่ใส่ไม่ได้ใส่เป็นไม่ถึง เหมือนโดนนะครับ ปลาเดิมด้วยตัวแรกของเขา ปลากดหัวเสียมครับ ไม้ปลาลาดนะครับแต่ตัวแรกเป็นกดหัวเสียมครับเป็นยังครับเดี๋ยวรุ่นกันต่อยาวๆครับ ตัวแรกครับกดหัวเสียมครับ คืนลึกซะด้วย ไหนหลังนี้โดนนะครับ หัวเสียมเห็นไหมคะนานมาแล้ว ผมว่าวันนี้ แทนที่จะเป็นปลาลาดน่าจะเป็นหัวเสียมครับ ตัวที่สองครับ ไซส์เดียวกันเลย น่าจะเป็นปลาคอกเดียวกันครับ เก็บกันครับ กันตั้งหน้าหันรุดนะครับ แต่อาจจะเป็นรุดเพราะว่าเสียบมันแน่นหรือเปล่าแต่หางมันจมอ่ะ เออมันโดนนะครับ นึกว่าโดนครับ อย่างครับถือว่ามีรุ่นอยู่ครับ2ตัวละ รุดแต่บ่โดนตั้งนี้ที่จริงเสียบแน่นอยู่นะ ข้างนานท่อนไม้ ท่อนมันเลย อันนี้ดินเบาๆนะครับ ปลาอย่าง เอ้า จินตนาการล้วนๆครับ เหมือนมันดิ้นนะครับ แต่บัดโดนเหรอ นึกว่าโดนครับกันนี้ โดนนะครับโดนนะครับนั่นเห็นแล้วครับ หัวเสียมตัวที่3ปลาลาดผมไปไหนมาหู้นะแต่ตอนนี้โดนหัวเสียมมา3ตัวแล้วครับ แล้วก็ไซส์เดียวกันหมดเลยครับ โอเคหัวเสียมตัวที่3ครับ เก็บครับ วันนี้แดดดีจริงๆครับวันนี้ แดดโคตรดี อุ้ยอุ้ยปลาอย่างนี้ โอ้ปลาลาดไซส์งามเลยครับ เดี๋ยวติดโอ้ติดมินติดมินสอบมันดิ โอ้ติดโคตรมิน เดี๋ยว เอ้ยโอเคครับ โดนปลาลาดครับ โอ้ติดมินมากเลยอะ แต่ตัวงามเลยครับตัวนี้ แจมครับโอ้บะมินนี่แน่นตึ๊บนี่ โอ้ แน่นอยู่ครับนี่ครับ ปลาลาด1ตัวครับไซส์งามๆเลยครับตัวนี้โอ้ถือว่าใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ โอเคขอเก็บก่อนนะครับ เอาเงี้ยงปลาตกเกา ใส่ยากเดี๋ยวโอเค โดนนะครับ อ้าวกระตุกครับแต่ก็รูดไปเหี่ย น่าจะเป็น ปลาสร้อยปลาขาวนะครับ ถือว่ากินเบ็ดดีอยู่นะครับป่าที่ได้ตอนนี้คือจังหวะ ตัวที่โดนส่วนใหญ่กะไซส์กำลังดีครับถึงแม้ว่าจะใจตะขอน้อยก็ตาม แต่ปลาลาดเนี่ยโดนมาตัวเดียวอยู่นะครับแต่ผมอยากได้กระทิงจุดครับกระทิงจุดนี่มันจะตัวอ้วนแล้วก็ตัวใหญ่ครับ แต่ยังเหมือนโดนเลยนะครับเหตุที่ใจตะขอน้อยก็เพราะว่าหวังกระทิงจุดนี่แหละครับ หายไปไหนหมดปลากระทิงจุด หวันทั้งปืนนะครับ โดนวันนี้แล้วก็หวันน้ำลึกซะด้วย อุ้ย โดนหรือเปล่าเนี่ย เบ็ดอยู่ไหนเนี่ย พอจะเดาออกอยู่ครับว่าเป็นปลาอย่าง อ้าวหลุดไปแล้ว หลุดไปเจ้าครับ ได้แล้วครับหลุดไปแล้ว น่าจะปลาแค่ขี้หมูครับ การนี้มันสั่นอะไรอย่างนี้ สั่นล้มเหรอ ล้มหรือป่า โอ้ย จิ๋วขนาดเลยครับ ดู โห ตัวนี้บะเอานะครับจิ๋วเกินครับ โอ้โห ปลาฉลาดครับ ปลาที่มีก้างเยอะที่สุด ก้างมหาศาล นี่ แหมหนึ่งตัวครับตัวนี้ปลาฉลาด หรือลึกซะด้วย กดได้ อ่ะลงขึ้นมาเฉยโอ้โห แหมหนึ่งชนิดครับ ปลาแค่ขี้หมูครับ นี่ เป็ดน้อยกับปลาน้อยครับแหมหนึ่งตัวครับขยงหินขยงหิน โอ้ย ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ โอ้ โดนปากกดครับ ไอ้ ตะขอมันน้อยครับ ต้องค่อยๆเล่นครับโอ้โหติดขอบปาก โอ้ย นี่ครับ โอ้ตะขอน้อยแต่โดนปลาตัวใหญ่ ถือว่าใหญ่ครับสำหรับตะขอ โอ้เกือบง้างครับดู ตะขอมันน้อยอ่ะ อือหือ ดู <laughs> เกือบง้างครับ โอเคแหมหนึ่งตัวครับปลากดไซส์งามเลยครับตัวนี้ โอ้โหเบ็ดน้อยโดนปลาใหญ่ครับ ทางนี้เดินยากหน่อย ยังไงได้ไหม ฮะ ไม่ตอบ แสดงว่าไม่ได้ โอ้ ปลาแค่ขี้หมูแหมหนึ่งตัวครับ ไอ้รอบนี้โดนปลาแค่ขี้หมู2ตัวแล้วนะครับ โอ้เป็นปลาที่ทำว่าจิ้นล้ำก็จิ้นล้ำนะครับ แต่ก็ คือจุดประสงค์ผมคือผมอยากได้ปลาลาดเนี่ยแต่ก็ยังมาโดนปลาลาดเลยครับ โดนแค่ตัวเดียวเองอะ แปลกมากเลยครับปลาลาดหายไปไหนหมดหัว โดนปลาอย่างอื่นอะ น้ำเข้ามาแบบ ดิ้น ใช่เฮ้ยมีน้ำหนักอยู่มีน้ำหนักอยู่มีน้ำหนักอยู่ มีน้ำหนักอยู่ปลาอะไรวะปลาอะไรวะ โอ้ ตะภาคครับตะภาคมินไหมมินมิน มิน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 กระสอบกระสอบ มันมินมันมิน ไหนหมดตัวเดียว มันมินมันมิน ไอ้ ได้อยู่กำได้ละ โอเค ครับแบบหนึ่งตัวครับปลาตะภาคส้มสารวินนะครับนี่ครับ โอ้โหตอนแรกนึกว่ามีนครับ ติดแน่นอยู่ นี่ แน่นตึบ โอเคหนึ่งตัวตัวนี้นี่แจมอยู่ครับ เก็บก่อนครับ มินมินด้วยกัน เบ็ดมัน ต้องก่อยๆเอาขึ้นครับเพราะว่าเบ็ดมันตะขอน้อยครับ ผมก็ไม่คิดว่าเป็นตะภาคเลยตะกี้โอเคแหมหนึ่งตัวครับ แจมอยู่ครับ ทุกคนครับเจอแอ่งน้ำมาแล้วครับ แต่คราวนี้ป่ายังบ่ตายนะครับ คุยน้ำห้อนโอ้ลูกปลาขาว ลูกปลาขาวครับนี่ โอ้รอดครับตัวนี้อันนี้ลูกปลากด นี่เห็นก็ โอ้น้ำกำลังฮ้อนเลยเกือบไปละนี่ ลูกปลาขาวกับลูกปลากดนะครับ โอเคไปปล่อยไปอยู่ใกล้ๆนี่เอง รอดแน่นอนถ้าจะอี ไปโตมาแล้วก็มากินเบ็ดนะ <laughs> ยังไงก็รอดครับเนี่ยไปไหนนะนี่ โตมาแล้วก็กลับมากินเบ็ด เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับเพราะว่า แลดูแล้วป่าบ่ค่อยกินเบ็ดตัวใดครับแต่ก็ถามว่าบ่ค่อยกินแต่ก็ยังได้หลายอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเก็บเบ็ดรอบสุดท้ายครับเบ็ด30หลังนะรอบสุดท้ายจะโดนบ่โดน ถ้าบ่โดนนี่คือแสดงว่าตัดสินใจถูกครับที่เก็บเบ็ดเพราะว่าป่ามันบ่ค่อยกินเบ็ดแล้วครับก็บ่ฮู้เหมือนกันครับว่าทำไมมันถึงมากิน ผมก็งงมากเลย เนี่ย จะกินนะ เหยื่อยังอยู่เลยครับ เนี่ย เหยื่อยังเหมือนเสี่ยงเลยอะ โอ้ เล็บดำปีเลยโคตรไส้เดือน โอ้โห ตายเฉย นี่เลยครับ ตัวติดเซาะหาครับ ป่ากระทิงจุดเนี่ย ที่ผมเอาตะขอน้อยเพราะว่าไอ้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าตัวนี้คือ ตอนคือตัวใหญ่จะได้กระจ่างปากมันน้อยครับ ปากมันน้อยเดียวนะครับเดี๋ยวดูที่หัวมันเนี่ยปากมันน้อยเดียว โอเคครับจังหวะเก็บเบ็ด ได้มาแหมหนึ่งตัวนะครับ ไอตัวที่ตามหาเพิ่งมาตอนวินาทีสุดท้ายนี่แหละครับ หรือว่ามันมากินตอนแรงผมก็ไม่แน่ใจเนี่ย เก็บครับตัวนี้ ตายเลย โดนนะครับ อ่ะรุดไปละ ไอน่าจะตะภาคสารวินครับ แสดงว่าป่ามากินแถมกำคือตอนรอบตอนเย็นนะครับ มันแรงนะครับ จริงนี่ <laughs> ถ้าบอกเก็บจะได้แหมสักรอบหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าผมเก็บละ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่คือใจแล้วมันไม่ค่อยกินครับ ผมก็เลยเก็บ โดนตะภาคสารวินแต่รุดไปละ เลยครับ สรุปว่า รอบสุดท้ายนะครับ โดนป่าไว้แค่ตัวเดียวนะครับ ที่เป็นป่ากระทิงจุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปป่านะครับว่าผมได้ป่าหลายปลาหลายแต่ก็ถือว่าได้หนักอยู่ครับ โลนึงน่าจะได้อยู่ครับ โอเคครับผม อ่ะครับสำหรับวันนี้นะครับป่าที่ผมได้นี่นะครับก็ น่าจะ หนักพอสมควรครับโลหนึ่งน่าจะได้อยู่ครับปลาลาดที่เสาะหานี่ได้มาแค่2ตัวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไซส์โอเคครับปลาลาดก็ถือว่าไซส์โอเคนะครับถือว่าเป็นถึงแม้ว่าจะใจตะขอน้อย แล้วกันนี้ครับ อันนี้มาตั้งกันเหมือนเดิมรอบที่แล้วก็มาแล้วรอบที่แล้วได้ตัวน้อยนะดูรอบนี้
อันนี้มีแต่ไซส์โลครับ
ขี้โม้อีกแล้วเนี่ย
นี่ครับ
<laughs> มาเลย
นี่ครับ
ไปดูเบ็ด
นี่ครับโอ้โห
ไม่อยากจะบอกเบ็ดแล้วนี่
นี่ครับ โอ้โห
ได้ปลากี่ตัวรอบนี้
เกือบหมดแล้วครับ
5ตัว อ่ะนี่ดูป่าเซ็ตแล้วดูเบ็ดครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเบ็ด เดี๋ยวผมจะให้ดูเบ็ดนะครับ อันนี้ ของผม อันนี้ของผม ป่าที่ได้นี่คือของผมเนี่ยได้ดูใจเบ็ด ตะขอน้อยเดี๋ยวดู ของวชิรพล รอบนี้เอาตะขอใหญ่มาดูโอ้โหอย่างใหญ่เลยดูป่าที่ได้ เอ๊ะสรุปมันน่าจะเกี่ยวกับตะขอแล้วแหละครับ โอเคครับ <laughs> แล้วอันนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ ดูปลากับดูเบ็ดโอ้โหต่างกันมากเลยนี่ดูเบ็ด
เจอฝีมือแล้ว
อันนี้เบ็ดเล็กปลาใหญ่อันนี้เบ็ดใหญ่ <laughs> ปลาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
โอ้โหอันเนี้ยตัวนี้คุณได้